เนี่ยพ่อแม่พี่น้องที่มาจากทางไกลท่านคงไม่ค่อยรู้ว่าอะไรอยู่ไหน
สวัสดีครับ อยู่ในช่อง PHAN.
ได้เอาตรงไหนบ้างนะครับเก็บเก้าอี้นะมาเอาที่หน้าศาลาได้นะก็ว่างมายกออกไปเลยนะหน้าศาลาที่ตั้งไว้
channel วันนี้ PHAN. channel เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปลงของ
นะแถวหน้าศาลา
ต่างจังหวัด เอ้ยไม่ใช่ต่างจังหวัดดิต่างประเทศ
ที่ตั้งไว้ก็ยกออกไปเลยนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจนะ
เรามา
ยกกลับไปนั่งนะไม่ได้ยกกลับบ้าน
ตักบาตรเทโว พูดใหม่ดิพูดใหม่
ตักบาตรเทโอ
ในแม่ตังบอก
เทโวเทโว
ตักบาตรเทโว
มาแรกหมด
ใช่ป่าวะตักบาตรเท
เออ
โอ้
โว
ใช่ใช่ใช่
ใหญ่ๆ
เดี๋ยวจะให้ดูกล้องหลัง
เอาอย่างเหรียญบาทเอา แบ่งเรื่อง
เราอยู่ที่วัด
10 เหรียญ
วัดโคกสำราญที่ไหนวะสระแก้ว
100 200 400 แต่บาทโทษ
คนเยอะนะคนเยอะ
นับอีกที่
อาหารที่วางไว้ก็ไม่ได้เอามากินนะฮะเอามาให้พระ
เพื่อมันพอ นับไป ไม่มีอะไรแน่นอนได้บอกว่าไม่มีอะไรแน่นอน สิ่งที่ไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอน นะครับ
คนเยอะมาก
สิ่งที่ไม่แน่นอนคือสิ่งแน่นอนที่แน่ๆนะคือความตาย ตายแน่นอนตายแน่นอน ฉะนั้น
ของที่เราเอามาตักบาตรเทโวก็มาใส่บาตรเทโวก็
เราจะใส่แบบนี้ องค์หนึ่งเราใส่แบบนี้ใช่ไหม
ลูกอม
แบบนี้แล้วก็
ข้าวสาร
อันนี้แม่จะใส่เอง
แล้วก็
เราใส่แบบนี้ใช่ไหม
กาแฟ แล้วก็
ออมสินถ่ายรูปอย่างเดียว
โอวันติน
ออมสินก็ถ่ายวิดีโอ
แล้วก็ มาม่า ตรงนั้นก็เหมือนกัน ใช่ไหม กำลังเดินมาแล้ว วันนี้ผู้ใหญ่บ้านก็มาด้วยใช่ไหม
มาครับมา
มาครับแนะนำตัวหน่อยฮะพี่
ไม่บอก
ผมเด็กได้ไปไหวน้อย
หมายถึงว่าถ่าย เยอะอยู่นะ ว่าไปนั่น
ก็รับงานให้ตลอดอยู่แล้วว่า
เยอะอยู่ว่าไปนั่น
อันนี้มาช่วยเขานะคะ
มาช่วยกูกันนะคะ
มาช่วยค่ะ
มาช่วยค่ะ หวังดีหวังดีหรือเปล่าวะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาเบิ่ง จบไปเรียบร้อย ขโมยด้วย
ไม่